สวัสดีครับ วันนี้มา เจอกันอีกแล้วนะครับ เรื่องสมุนไพรนะครับ สมุนไพรพื้นบ้านนะครับ อันนี้ คือต้นกระพังโหมนะครับ ต้นกระพังโหมหรือ เรียกอีกชื่อหนึ่งตาม พื้นบ้านก็คือ ตดหมานะครับ ตดหมูตดหมานะครับ ต้นตดหมูตดหมา จะเรียก ตามชื่อกลางๆก็คือต้นกระพังโหมนะครับ มีขึ้นอยู่ตามทั่วไปนะครับ อย่ามองข้ามนะครับ ต้นกระพังโหมนี้ มีสรรพคุณทางด้านยา นะครับ มีสรรพคุณทางด้านยานะครับ สรรพคุณอย่างไรเหรอ คือสรรพคุณของต้นตดหมาหรือกระพังโหมนี้ นะครับ ก็มีสรรพคุณทางด้านยา ก็คือนะครับ เพิ่มพลังวังชานะครับ ให้แข็งแรงนะครับ มีเรี่ยวมีแรงนะครับ ต้นกระพังโหมนะครับ <coughs> เหมาะสำหรับ ผู้ที่ใช้แรงงาน มากๆนะครับ มีเรี่ยวมีแรงนะครับมีกำลังวังชานะครับ ต้นกระพังโหมนะครับ แล้วก็จะมีสรรพคุณอีก คือลดไขมันเลวนะครับลดไขมันเลว ลดไขมันเลวนะครับคนไหนที่มี ไขมันเยอะมีไขมันไม่ดีมาก ถ้ารับประทานต้นกระพังโหมหรือตดหมานี่เข้าไปนะครับ ไขมันเลวก็จะ หายเป็นปกตินะครับ ไขมันเลวก็จะหายเป็นปกติ สร้าง ไขมันดีขึ้นมาทดแทนนะครับสร้างไขมันดีขึ้นมาทดแทน อันนี้ สรรพคุณ ของต้นตดหมานะครับหรือกระพังโหมนะครับ <coughs> อันนี้ต้นอ่อนนะครับต้นอ่อน ผมชอบ เอามารับประทานด้วยการ เด็ดใบมารับประทาน กินกับน้ำพริกนะครับ วันละ 4-5 ยอดนะครับยอดอ่อนหรือใบ 4-5 ใบของ 4-5 ใบนะครับ รับประทานได้ดีมากนะครับรับประทานง่ายนะครับ <coughs> แล้วก็จะ มีสรรพคุณทางด้านลด คอเลสเตอรอลนะครับหรือลด ความดันนะครับ ลดความดันนะครับ ลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ในสรรพคุณของต้นกระพังโหมนะครับ สรรพคุณของต้นกระพังโหม นี่นะครับยอดอ่อนนะน่ากินมากนะ <coughs> สรรพคุณ ของต้นกระพังโหมหรือตดหมาก็ แก้ ลด ความดันนะครับ ลดเบาหวานนะครับลดเบาหวานในเลือดลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ลดไขมันเลวนะครับสร้างไขมันดีขึ้นมานะครับ สร้างพละกำลังวังชา ให้เรี่ยวมีเรี่ยวมีแรง ให้มีเรี่ยวมีแรงนะครับ สำหรับการรับประทานก็ อย่างง่ายๆก็ทำความสะอาดล้างดีๆแล้วก็ เอามารับประทานกับน้ำพริกนะครับน้ำพริก เอามารับประทานกับน้ำพริกนะครับ นี่ครับ เอามารับประทานกับน้ำพริกครั้งละ 6-7 ใบนะครับ6-7 ใบนะครับ ครั้งละ6-7 ใบนะครับ6-7 ยอดนะครับ หรือ เยอะๆมีเยอะๆก็ นำตัดมาตัดแล้วก็ตากแห้งนะครับตากแห้งแล้วก็เอา มาต้มชงเป็นชารับประทานนะครับ สรรพคุณดีมากนะครับ สรรพคุณดีมากครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอพูดไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ